แล้ววันนี้นะครับเราก็จะโบกมือลาจากมณฑลเสฉวนนะครับคือออกจากเมืองยี่ปิงแห่งเนี้ยซึ่งเป็นเมืองสุดท้ายของมณฑลเสฉวนเพื่อจะเดินทางไป
เดินผ่านฟางเขาสูงชัน
เข้าสู่เขตของมณฑลยูนานที่เมืองคุนหมิงนะครับ รถทุกคันก็เช็คสภาพรถของตัวเองเรียบร้อยเพราะต้องเดินทางไกลนะครับหลังจากเสร็จภารกิจเช็ครถแล้วเนี่ยเราก็จะเดินทางกันเลยครับ
ปัทภีตามตะวัน เข้าสู่ฟ้ากว้างทางไกล มุ่งไปด้วยใจศรัทธา เป็นสายรุ้งสูงเสียดปลายฟ้า แม้ทางจะไกลสักเพียงไหน หัวใจจะทนฝ่าฟัน ผ่านเรื่องราวอันมากมายประสบการณ์จะพาความฝันสู่ความจริง และจุดหมายจะนำกุหลาบจากแดนไกล สู่แผ่นดิน ด้วยศรัทธา มุ่งมั่นสู่จุดหมาย
รับมอบมาเรียบร้อยครับดอกกุหลาบจากเมืองคุนหมิงครับ